มีอะไรเอ่ยอุ๊ย โอ้ย สวัสดีค่ะพี่ๆน้องๆนาๆทุกท่านค่ะ วันนี้จะพามากู้ลอบนะคะ ไปค่ะเราไปดูกันนะคะ ว่าจะมีตัวหรือเปล่าไปค่ะ นี่ค่ะ รอบของเราอยู่ตรงนี้นะคะ มาเรามาดูกันนะคะว่ามีตัวหรือเปล่า มาลุ้นกันนะคะว่ามีตัวไหม หลังนี้นะคะจะมีจะมากู้2วันกู้ทีหรือไม่ก็3วันกู้ มา ติด นี่ มันมีอะไรแป๊บๆมีอะไรเอ่ยอุ๊ย โอ้ย อะไรอ่ะ โอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โห ไอช่อน ดูค่ะ โอ้ วิลูกปลากระสูบ นี่ค่ะ ยกขึ้นค่ะ นี่ค่ะ <laughs> น้องหมา ดูปลากระสูบเนี่ยเราปล่อยมันก่อนนะคะ แล้วก็ไปก่อน นี่ สุดยอดเลยนะคะ พอได้ป่นค่ะ อุ้ยฮึบ <laughs> เกือบเข้ารู นี่เกือบเข้ารูตรงปลาไหลละ นี่ค่ะ สุดยอด แจ๋ว